สวัสดีครับทุกทุกคนวันนี้เราจะมารีแอคเพลงลิซ่ามาแล้วมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเอาสามสองหนึ่งมาแล้วมาแล้ว Hoe <laughs> <laughs> Yeah. What's my <in> name? nữa <laughs> con <laughs>

อีกแล้วอ่ะอกีชุดเนี่ยดีอ่ะอุ้ยสวยแล้มีต้นอะไรอ่ะ มีต้นบอกงงวุ้ยชอบชอบเหมือนบาร์บี้เมื่มอไงอย่างนี้โอ้ยเนี่ยวุ้ยขนลูก โงโ่นี่ลิซา่าโหดอีหลีปวดพ่อแบบกม้อแบบแตง นัมเบอร์วันหรือน้องลิซ่านัมเบอร์วัน